ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกทุกท่านนะครับที่กำลังให้เกียรติรับชมรายการพยากรณ์อากาศ โดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนพอกันในมือนี้ก็เป็นช่วงบ่ายของวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอากาศยังคงหนาวต่อเนื่องนะครับจากเมื่อคืนมานะครับคาดว่ามื้ออื่นนี่น่าจะหนาวลงไปอีกโดยเฉพาะช่วงดึกต่อเช้านะครับเป็นช่วงที่อุณหภูมิลดลงต่ำสุดนะครับมาเบิ่งข้อมูลจากกรมอุตุนะครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นที่ทำการตรวจทุกๆสามชั่วโมงแผนที่ได้ วิเคราะห์โดยนักอุตุนิยมวิทยานะครับก็จะเห็นว่าช่วงนี้นะครับความกดอากาศสูงหรือว่าอากาศที่หนาวเย็นนี่ได้แผ่ปกคลุมภาคอีสานของเฮาแล้วนะครับเฮ็ดให้อุณหภูมิคาดการณ์ว่าสิลดลงได้อีก สองถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับมาเบิ่งใน ภาพมุมสูงกันนะครับจากแผนที่ภาพดาวเทียมนะครับของญี่ปุ่นเห็นว่าภาคอีสานเฮานี่ยังคงเป็นช่วงที่บ่มีเมฆและก็บ่มีฝนในช่วงมื้อนี้ไปถึงมื้ออื่นนะครับกลุ่มฝนส่วนใหญ่จะอยู่ทะเลและก็อยู่ทางภาคใต้ตอนล่างๆนะครับมาเบิ่งในภาพร่วมกันอากาศตั้งแต่ บ่ายของวันที่ สิบแปด ไปจนถึงบ่ายของวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอากาศหนาวและก็มีลมแห้งยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดของยอดภูอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับส่วนในพื้นราบนะครับตามท้องไร่ท้องนาตามบ้าน ตามเมืองต่างๆนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสแต่ว่าอุณหภูมิสูงสุดในคาดการณ์ของมื้อนี้จนถึงมื้ออื่นนี่นะครับอุณหภูมิจะอยู่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับจะเห็นว่าในช่วงนี้นะครับอุณหภูมิตอนกลางวันกับบ่ค่อยร้อนอุณหภูมิยังค่อนข้างต่ำอยู่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ก็เป็นอากาศหนาวๆเย็นๆนะครับลมก็ค่อนข้างแห้งนะครับส่วนช่วงที่อุณหภูมิลดต่ำสุดหรือว่าอากาศหนาวสุดก็จะเป็นช่วงดึกต่อเช้าก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับประชาชนที่รับฟังรายการอยู่นะได้เอาข้อมูลตรงนี้นะครับไปเป็น เครื่องในการเตรียมรับมือกับอากาศที่หนาวเย็นในช่วง สองสาม มื้อที่จะต่อจากนี้ไปเพื่อที่จะรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับบ่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับแล้วก็ระมัดระวังเกี่ยวกับฟืนไฟที่ก่อขึ้นนะครับลมที่แห้งอาจจะพัดให้สะเก็ดไฟไปไหม้ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนได้นะครับก็ขอให้ติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่องนะครับโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็สิได้นำข่าวพยากรณ์มาแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบกันนะครับพบกันใหม่มื้ออื่นนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน